อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามการให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางนะคะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะแบ่งปันยามเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม อี พี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหล่อหยดน้ำหลวงพ่อเพชรพิจิตรค่ะ เหรียญหล่อหยดน้ำนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเพชรพิจิตรค่ะพี่ หลวงพ่อเพชรนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเก่าๆค่ะพี่เหรียญหล่อพิมพ์หยดน้ำสามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่ พ่อปานเนื้อดินพร้อมเลี่ยมขอบฟันปลานะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ หมายเลขสองนะคะพี่มีร่องรอยการอุดด้านบนนะคะพี่จ๋าด้านบนมีอุดผงนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามเป็นพระร่วงนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ พระร่วงนะคะพี่พระร่วงหลังรางปืนค่ะเป็นเนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยค่ะ พระร่วงนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่สามค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นพระมเหสวนค่ะพี่มเหสวนนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆค่ะ พระมเหสวนหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ ปิดตาเนื้อผงหมายเลขห้าค่ะพี่จ๋าเก่าๆนะคะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขหกเป็นปิดตาเช่นกันค่ะพี่จ๋าพระปิดตาหมายเลขหกค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่เจ็ดค่ะเจ็ดเป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ ใต้ฐานมีร่องรอยการอุดนะคะพี่จ๋า พระชัยปู่เอี่ยมหมายเลขเจ็ดค่ะ นี่ค่ะพี่มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าใต้ฐานมาแบบนี้ค่ะแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขที่แปดค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะ เสมาพ่อกลั่นสองสี่หกเก้าหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขที่แปด สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่เก้าเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงเก่าๆค่ะ พระปิดตาหมายเลขเก้านะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สิบนะคะพี่จ๋าเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่วัดปากน้ำภาษีเจริญมาในกล่องนะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ เปิดไม่เป็น <laughs> ค่ะนี่นะคะพี่จ๋ามาในกล่องค่ะพี่ แล้วก็มีการเลี่ยมอีกครั้งหนึ่งค่ะได้มาแบบนี้ค่ะพี่ พระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่หมายเลขที่สิบค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังเขียนว่าบรรจุเจดีย์พุทธมณฑลนะคะพี่จ๋ามียันค่ะพี่ อักขระลายยันชัดสวยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบค่ะอ่ะสิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ หล่อเจ้าสัวนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อพิมพ์สองหน้าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะอ่ะสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินเก่าๆนะคะพี่จ๋าสภาพมาแบบนี้เลยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามค่ะ แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบสองค่ะ สิบสามเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบสามนะคะพี่ พร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพี่ๆรับไปพร้อมใช้ค่ะเหรียญจอบเล็กหมายเลขสิบสาม สามร้อยบาทค่ะ สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบสี่นะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงหมายเลขสิบห้านะคะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าวัดช่องแคสามร้อยบาทหมายเลขที่สิบหกนะคะพี่สิบเจ็ดเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อรวยค่ะพี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะพี่จ๋าพ่อรวยมาแบบเก่าแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ สิบแปดค่ะพี่จ๋านี่ค่ะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยค่ะพี่พ่อรวยวัดตะโกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญนั่งพานหมายเลขสิบแปดค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าต่อโค้ดคำว่ารวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อรวยหมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สิบเก้าค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อสามนะคะพี่ หลวงพ่อสามรุ่นแรกค่ะพี่ หมายเลขสิบเก้าเหรียญหลวงพ่อสามค่ะพี่จ๋าพ่อสามรุ่นแรกนะคะพี่อะ นี่ค่ะ เก่าๆนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะพี่ พ่อดิ่งหูเชื่อมหมายเลขยี่สิบค่ะ สองสี่แปดหนึ่งค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อสมชายนะคะพี่จ๋าพ่อสมชายวัดเขาสุกิมค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองนะคะพี่เป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋า สมเด็จหลวงพ่อสงวนนะคะพี่หลังรูปถ่ายค่ะพ่อสงวนวัดไผ่พันมือค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ยังไงติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้นะคะพี่สมเด็จหลังรูปถ่ายหลวงพ่อสงวนหมายเลขยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสามเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่ พระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะ แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองคำค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองคำนะคะ พศสองสี่เก้าแปดค่ะพี่ หลวงพ่อทองคำวัดไทรใหญ่นะคะพี่จ๋า สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบห้าเป็นเขานะคะพี่จ๋าเขาแกะรูปเสือนะคะพี่ เป็นเขาแกะเก่าๆนะคะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่ เขาแกะรูปเสือสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะเป็นเหรียญกะไหล่ทองหลวงพ่อเอียนะคะพี่ เหรียญกะไหล่ทองหลวงพ่อเอียค่ะพ่อเอียวัดบ้านด่านสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ พระหูยานเนื้อชินเก่าๆค่ะ <coughs> พระหูยานนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อชินค่ะพี่ เก่าสวยได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าพระหูยานเนื้อชินสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบแปดเป็นพระผงหลวงปู่บุญนะคะพี่จ๋า พระเนื้อผงหลวงปู่บุญหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหลวงปู่บุญหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าสองสี่หกหกค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะคะพี่แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สามสิบเป็นพระรอดค่ะพี่จ๋าพระรอดเนื้อดินค่ะ ได้มาแบบนี้ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพระรอดหมายเลขสามสิบค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะ สามสิบเอ็ดเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำพร้อมเลี่ยมค่ะ พร้อมเลี่ยมโบราณเก่าๆค่ะพี่จ๋าองค์นี้หลังยันนะคะพี่ยันหลังชัดสวยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบสองเป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่สมเด็จเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมค่ะ พ่อพรหมวัดช่องแคหมายเลขสามสิบสองค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าอ่ะสามสิบสามเป็นพระคงนะคะพี่ นี่ค่ะพระคงนะคะพี่จ๋าเนื้อดินเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพระคงเนื้อดินค่ะ หมายเลขสามสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อคูณปริสุทโธค่ะพี่ หลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าผิวยังดูสวยนะคะพี่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสี่ค่ะสามสิบห้านะคะพี่เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนค่ะ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนหมายเลขสามสิบห้านะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าระฆังหลังค้อนเนื้อทองผสมเก่าๆเลยค่ะพี่สามสิบหกเป็นพระกิ่งหลวงพ่อเต๋ค่ะพี่จ๋า พระกิ่งหลวงพ่อเต๋คงทองนะคะพี่ หลวงพ่อเต๋ปีสองพันห้าร้อยค่ะพี่จ๋าพ่อเต๋คงทองแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยหมายเลขที่สามสิบหกค่ะ สามสิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สามสิบแปดนะคะพี่เป็นสมเด็จเช่นกันค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่อ่ะสามสิบเก้าค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ เนื้อหานี้ได้มาแบบนี้ค่ะพี่ อ่ะหมายเลขสี่สิบค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่มีร่องรอยการบิ่นด้านหน้าแบบนี้ค่ะด้านหลังเป็นภาษาจีนนะคะพี่เกศทะลุซุ้มนะคะพี่อ่ะสมเด็จเก่าหมายเลขสี่สิบค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นภาษาจีนค่ะพี่แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สี่สิบค่ะอ่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้ค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามานะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า